May Day HIIT Challenge Day สิบเอ็ด นะคะ วันนี้มีทั้งหมด สี่ ท่าด้วยกันค่ะ ท่าแรกคือ Push up jump in เราสามารถใช้เก้าอี้ในการ push up แล้วก็กระโดด jump เข้าแล้วก็ออกนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถกระโดดไหวก็ใช้ option ในการเป็นก้าวเข้าออกแล้วก็ดันพื้นนะคะ โดยการใช้เก้าอี้ ท่าที่สองค่ะ Single leg squat นะคะ ท่านี้เป็นการ squat ขาเดียว แต่เราใช้ขาหลังในการ support เล็กน้อย อาจจะใช้หลังเท้าหรือใช้จมูกเท้าในการประคองก็ได้ที่ไม่ไหวก็ใช้เก้าอี้ในการช่วย support ได้ค่ะ ถัดมาท่าที่สาม Side plank oblique crunch ท่านี้ยากนิดนึงนะคะ ก็หาอะไรรองข้อศอกนิดนึงทำท่า side plank แล้วก็เอาข้อศอกไปชนกับกระดูกสะโพกด้านตรงข้ามนะคะ ส่วน option ก็ใช้เข่าแทนปลายเท้า สนุกแน่ค่ะ ถัดมา ท่าสุดท้ายนะคะ jump squat side to side จะเป็นการ squat แล้วก็ jump ลอยขึ้นมาขาสองข้างลอย แล้วก็สไลด์ไปด้านข้างๆค่ะสำหรับคนที่ไม่ไหวก็ใช้ option ในการยืนแล้วก็ยืนตรงๆ แล้วก้าวขาไปซ้ายขวาพร้อมกับทำ squat นะคะ รับรองว่าวันนี้เหนื่อยถูกใจหลายๆคนแน่นอนแล้วพบกันค่ะ